กันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับการ พยากรณ์ครับอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ ประจำเดือนกันยายนนะ วันนี้เราก็จะมาถึงคิวคนมังกร หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรนะครับ ว่าเดือนกันยายนเนี่ย จะเป็นอย่างไร จับตาดีๆครับคนราศีมังกรนี่มีหลายมิติมีหลายมุมมองครับ ทำให้เขาเรียกว่าเปลี่ยนทรง เปลี่ยนทรงจากสิ่งที่เรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันยัง ไม่มั่นคงยังลอยไปลอยมาหลังจากนี้ไปจะเติบโตและมั่นคงมากขึ้นครับ ติดตามรับชมรับฟังคลิปดีๆคลิปนี้พี่หมอบอยมีคำตอบครับ คนราศีมังกรนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับมีดาวหลายๆดวงครับ เริ่มฟื้นแล้วโคจรอยู่ในมุม ในจังหวะนะในโอกาสและลีลาดวงดาวย้ายเนี่ยไปในจุดที่ถือว่าดีมากๆนะครับที่ผ่านมาครับดวงดาวนะครับของคนราศีมังกรหลายๆดวงครับ ตกในเรือนมรณะครับ หนำซ้ำไม่พอนะ ตัวของคนราศีมังกรเองคือดาวประจำตัวคือดาววาสนาครับคือดาวเสาร์นะโคจร เดินถอยหลังเสื่อมอีกสภาพเรียกเสื่อมสภาพหมดสภาพ <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาครับอึดอัดเหนื่อยเบื่อเซ็ง มีปัญหา ทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจนะครับเครียดกังวล แล้วก็ปัญหาสุขภาพก็เข้ามารุมเร้าด้วยนะครับ อะไรหลายอย่างครับเรียกว่าแหมเหมือนกับ ไม่ค่อยมีโชค นะครับหลังจากนี้ไปครับจะมีจุดเปลี่ยนนะครับเมื่อดาวประจำตัวคนราศีมังกรนะจะเริ่มฟื้นและ จะเริ่มเรียกว่าเดินหน้า นะครับเขาเรียกว่าโคจรเข้าสู่โหมดปกตินะครับหลังวันที่29นะกันยายน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็รออีกนิดนึงนะฮะ <laughs> คนมังกรนะ ก็เขาเรียกว่ารอถึงสถานการณ์ตอนนั้นนะครับทุกอย่างก็จะปรับเปลี่ยนแต่ว่าถึงแม้ว่าดาวประจำตัวเนี่ยเริ่มฟื้นในช่วงปลายเดือนกันยายนก็ตามนะครับแต่นะครับดวงดาวอื่นๆนะที่ส่งผลกระทบในเรื่องราวอื่นๆเพราะว่าทุกคนนะครับก็มี มุมแล้วก็มีเรื่องของ สิ่งต่างๆที่ไม่เหมือนกัน เนาะถึงแม้ว่าดาวประจำตัวยังเดินถอยหลังแต่ว่าดาวอื่นๆที่ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเรื่องการเงินการทอง ยังโอเคนะเมื่อวันอยู่นะครับผม เรามาเริ่มกันที่เรื่องงานครับ คนมังกรนี่บอกได้เลยครับหลังวันที่8กันยายนครับดาวการงานคือดาวศุกร์นะครับจะโคจรครับยกย้ายเข้าสู่ราศีตุลได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับ ถือว่ามั่นคงก้าวหน้าอุดมสมบูรณ์ หยิบจับอะไรทำอะไรก็มีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสที่จะมั่นคงหลังจากไม้หลักปักขี้เลน อ่อนแอในเรื่องของงานจะเอายังไงดีจะไปทางไหนดีเป็นทางสองแพร่งเลือกซ้ายเลือกขวาหลังจากนี้ไปครับทุกอย่างก็จะโฟกัสทุกอย่างก็จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นและพุ่งตรงไปเลยคุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณวางแผนอย่างแน่นอนครับส่วนใครครับที่ต้องการเปลี่ยนงานย้ายงานเป็นจังหวะดวงครับหลังจากนี้ไปจะมั่นคงขึ้นละมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับธุรกิจมีโอกาสที่จะปังมีโอกาสที่จะ เป็นปึกแผ่นนะครับวางรากฐานไว้แล้วเดือนนี้นะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายจะเริ่มมั่นคงขึ้นโดยเฉพาะสายงานที่เกี่ยวข้องกับดาวศุกร์ครับอาชีพของกินของใช้อาหารนะครับเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องสำอางอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือคนที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องการตลาด โดดเด่นการเงินโดดเด่นนะครับผมบอกได้เลยว่าในช่วงนี้เรื่องงานเนี่ยไปในทางที่เฟียสมากๆนะครับ คนทำงานหลังจากนี้ไปก็จะมีงานมากขึ้นล้นมือมากขึ้นนะครับส่วนบุตรบริวารนะ ดาวศุกร์ก็เป็นดาวบุตรบริวารเหมือนกันนะครับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีคุณจะมีข่าวดีกับบุตรบริวารครับหรือนะครับลูกน้องบริวารของคุณแหละนะครับจะสร้างความสำเร็จจะสร้างสิ่งดีๆให้ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเครือข่าย หรือบุคคลที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคนราศีมังกรบอกได้เลยว่าเขาจะทำให้คุณ เป็นที่พอใจและให้คุณมีความสุขได้อย่างแน่นอนในเรื่องของหน้าที่การงานไปเป็นตามเป้าหมายอย่างที่คนมังกรคิดในเรื่องของหน้าที่การงานครับนะครับถือว่าดี ในช่วง การงานกันยายนนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงิน คนมังกรนะครับการเงินนะครับดาวราหูครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับขณะนี้ครับยังโคจรอยู่ในเรือนปุตตะนะครับแต่ว่าเกาะในนวางภูมิปาโลแห่งเลิกคือมั่นคงไงภูมิปาโลแปลว่ามั่นคงการเงินยังถือว่าไปในทิศทางที่ดีเรื่อยๆ และมั่นคง นะครับผมเพราะว่า ดาว ราหูเนี่ยครับดาวการเงินก็ยังตรีโกณครับถึงดาวเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือน ตนุหรือดาวประจำตัวของคนราศีมังกรยังส่งผลในเรื่องของการเงินจริงมีเข้ามานะครับประกอบกับดาวศุกร์ครับคือดาวการเงินอีกหนึ่งดวงยังแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับมีโอกาสที่จะเรียกว่ามีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับซื้อง่ายขายคล่องถือว่าเป็นจังหวะดวงเรื่องการเงินที่ดีคนเป็นหนี้สินก็จะเริ่มปลดหนี้ปลดสินได้ละ เริ่มจะหาทิศทางเริ่มจะมอง set up ในเรื่องของการเงินในการวางแผนการเงินได้เป็นอย่างดี นะครับประกอบกับดาว อังคารครับนี่แหละทีเด็ดเลย <laughs> ดาวอังคารก็เป็นดาวโชคลาภครับเจ้าเรือนลาภะเนาะ วันที่6ครับเมษาโคจรครับเข้าเรือนสุภะ ซึ่งเป็นเรือนแห่งความสำเร็จ แล้วดาวอังคารนี่แหละฮะ ได้เข้าหลักเกณฑ์ในทางโหราศาสตร์ครับ เรียกว่าเกณฑ์อัมพุอุดมเกณฑ์ครับ บวกกับ ตำแหน่งดาวมาตรฐานคือมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ คนมังกรครับมีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่ จะมีโอกาสที่จะรับทรัพย์ปังๆเป็นเศรษฐีป้ายแดงหลังจากนี้ไป เพราะตำแหน่งดวงดาวคือดาวลาภะคือดาวพระอังคารเนี่ยครับโคจร อยู่ในมุมดี นะครับต้องถือได้ว่าเป็นจังหวะดวงของคนราศีมังกรถ้าพื้นชะตาใครนะครับ มีดาวจรมีดาวตั้งรับนะดาวพื้นเดิมนะครับจะส่งผลเลยได้เต็มๆแต่ว่านะบางคนเนี่ยถ้าไม่มีนะครับก็หรือ มีบ้างเล็กน้อยเนี่ยมันก็จะส่งผลอาจจะได้เล็กๆน้อยๆนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเพราะพื้นฐานดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้พี่หมอพูดถึงดาวจรนะเป็นภาพรวมนะครับคุณจะมีโชคนะครับในเรื่องของ แบบเรียกว่าแบบปุ๊บปั๊บ โชคใหญ่ๆมาแน่ๆแน่นๆจุกๆนะครับแล้วก็ดาวอังคารเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรเข้าเรือนสุภะเหมือนกันพันธุแปลว่าครอบครัวครับสุภะคือความสำเร็จ คนสนิท คนวงในคือคนครอบครัวนั่นแหละจะนำพาให้คุณ ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการ support backup แม้กระทั่งเป็นการอุปถัมภ์นะครับจะส่งผลดีนะเพราะฉะนั้นในคนมังกรช่วงนี้ก็พยายามกลับไปเจอปู่ย่าตาทวดพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาไว้นะครับช่วงนี้เขาจะ เรียกว่า ดวงเนี่ยในจังหวะดาวเนี่ยเขาจะส่งผลส่งคุณให้กับคนราศีมังกรแบบแน่นๆเลยนะครับช่วงนี้นะครับคนมังกรช่วงนี้ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าคนมังกรต้องระมัดระวังเรื่องปากเสียงนะมีนะครับเพราะว่าดาวอังคารร่วมกับดาวพุธไง การทะเลาะเบาะแว้งหรือการพูดจานะครับอันนี้ต้อง ลดโทนหน่อยนะครับลดโทนหน่อยมีโอกาสที่จะมีปัญหากับผู้ใหญ่ภายในบ้านก็ลดโทนนิดนึงนะครับนอบน้อมนิดนึงยิ่งนอบน้อมเอ็นดูเท่าไหร่โอ้โหบอกได้เลยนะช่วงนี้นะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาเต็มที่เขาเปย์ให้คุณเต็มที่ครับช่วงนี้โฟกัสไปเลยนะผู้ใหญ่คนในบ้านนะครับหรือผู้ใหญ่ที่ เรานับถือนะครับตรงนี้จะสามารถช่วยเหลือคุณได้นะครับผม ส่วนเรื่องความรัก ดวงความรักนะครับในช่วงนี้นะมีพระเกศไง มีพระเกศครับอยู่ในเรือนปัตตนินะฮะ คนมีคู่ครับ เขาหรือเธอ นะครับ ในเรื่องความรักเนี่ยช่วงนี้ก็พากลับไปทำบุญหน่อยนะเสริมดวงไงพระเกศแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณอาจจะไปสถานที่เก่าๆหรือสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับแฟนนะเพื่อเป็นการเสริมดวงถือว่าดีนะเป็นการผูกบุญนะครับในช่วงจังหวะนี้ความรักถือว่าไปได้ดีครับไม่มีปัญหาอะไรแต่นะครับโสดเนี่ยจะเจอความรักแบบปุ๊บปั๊บฉับพลัน บางแบบงงๆไง นะครับแล้วก็คนรักที่เข้ามาเนี่ยหรือแฟนที่เข้ามาจีบอาจจะมานิสัยแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านเขาเป็นชอบคนที่แบบมีเด hyper อ่ะประมาณนี้นะครับหรือเป็นคนที่แบบชอบประดิษฐ์คิดค้น จะเป็นมีความคิดที่แนวอินดี้หน่อยไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องช่วงนี้ก็อาจจะมาในรูปแนวแบบนี้นะครับก็เลือก ดูแล้วกันเนาะในเรื่องของความรักในจังหวะของดวงนะครับถือว่าไม่มีอะไรเสียหายนะยังไปได้ ดีในเรื่องความรักนะครับในเดือน กันยายนนี้ครับผม เอาละนะฮะวันนี้ก็หมดแล้วครับกับคำทำนายนะครับตรงไปตรงมา โอกาสหน้าครับ พบกันใหม่ คลิปนี้พี่หมอบอยต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ